สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวย VIP สุดหรูน่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ กับ Nissan Teana นะครับ เครื่อง 2.0 มือเดียวป้ายแดงปี 2004 นะครับ คันนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้นอกในสวยครบจบแน่นอน มาชมได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ผ่อน 6,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 289,000 บาทนะครับ โทรได้ติดต่อได้ มาเช็คชมดูรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับ รถสวยครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ออปชั่นครบเลยครับคันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ มีแอร์หลังแอร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า มีม่านหลังนะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คันนี้มีกล้องถอย 360 องศาให้ด้วยนะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ ภายในสีเบจเบาะหนังสภาพดีมากๆ ชมเช็คดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถสวยสภาพดี VIP สุดหรู Nissan Teana นะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยเดิมสภาพงามมากๆนะครับ 289,000 บาทนะครับ เป็นโฉมไมเนอร์เชนปี 2014 มีแอร์หลังแอร์ออโต้นะครับ เย็นสบายดูเบาะนะครับ เนียนๆเลยครับ ถ้าชอบถ้าใช่มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยทรงหรู VIP ของแท้นิสสันนะครับเทียน่านี่นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ มีกล้องถอยนะครับ 360 องศานะครับ ชมสภาพนี้ราคานี้ถูกใจหรือไม่สมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจนะครับสำหรับผม ชี้เป้าครับ คันนี้วิ่งไปแล้วโดยประมาณ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ที่เหลือใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ โทรเจรจามาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกมั่นไกลถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับ คันนี้สวยเกรด A ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ จะส่งทั่วไทยครับ จะส่งให้ได้ครับ บริการจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้ครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตและความชอบ หรือความต้องการของลูกค้าเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ชอบใช่ชมเช็ค โทรเจรจา โทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับแอดมินยังทำคลิป หารถสวยๆมาฝากสมาชิกให้